โทรศัพท์อยู่นี่ <laughs> ก้มเก็บโทรศัพท์อย่างนี้ อย่าไปก้มเก็บสบู่ในห้องน้ำนะคะทุกคน มันอันตรายนะ เออ อะไรก้มก้มหยิบโทรศัพท์เนี่ย ลอง ไง ได้อยู่ ถ้าเป็นท่าง่ายๆอะโมเดลจะจับได้ โมเดลจะจับได้ง่ายแต่ถ้าเป็นท่ายากๆอะโมเดลจะจับไม่ได้ โอ๊ย <laughs> ไม่อยากยกเยอะเดี๋ยวตีลังกาหัวทิ่ม